สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวย รถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ FORD Fiesta ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2013 ครับ รุ่น 4 ประตูครับ เครื่อง 1.5 เบนซินครับ รุ่นท็อปสุดเลยครับผม รุ่น S คำสั่งเสียงครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยนะครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ คุณลูกค้า คันนี้นะครับ รถสวยนะครับ ราคาถูก ราคาไม่แพงครับ มือเดียวออกห้างครับผม สีสันสวยงามครับ สภาพเรียบร้อยครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยครับคันนี้ สภาพสีสันสวยงามครับ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผม รุ่น S ครับ รุ่นท็อปสุดครับผม สีนี่เงาฉ่ำวับไปเลยครับ ไม่มีริ้วรอยเลยครับ มาพร้อมกับยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างในกันต่อเลยนะครับ โอเคครับภายในนะครับ คุณลูกค้าออปชั่นนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับพวงมาลัย multifunction ครับผม ระบบเครื่องเสียงนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ครับ ได้หมดเลยครับ เกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิง คุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้าใหม่มากครับผม มือเดียวออกห้างครับ สภาพสวยงามจัดจ้านเลยครับคันนี้ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้าดูใกล้ๆช้าๆชัดๆเลยนะครับ ใหม่มากครับ ไม่ขาดไม่มีริ้วรอยเลยครับคันนี้ เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษาอย่างดีเลยครับผม น้องๆป้ายแดงเลยครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมท้ายรถกันนะครับ โอ้โหครับคุณลูกค้า ท้ายรถนะครับ กว้างมากครับ ลึกมากเลยครับ ใส่อุปกรณ์ได้เยอะเลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่เคยชนเลยครับผม เดิมทุกชิ้นเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดง่ายครับ โอเคครับ มาดูห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ คุณลูกค้า ใหม่มากครับผม นี่เครื่องติดอยู่นะครับ นี่เลยครับ ดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนเลยครับผม และไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม ลองขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนนะครับ บอกผมได้เลยนะครับ ยินดีแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม